ເຈົ້າ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີລູກຄ້າ ມື້ນີ້ຈະມາຣີວິວລົດ วีโก้ สี่ประตู เตี้ย ปี ศูนย์เจ็ด ให้เบิ่งเนาะ สภาพนางฟ้าเด้อ รถมือสอง สภาพมือหนึ่ง งามๆเลยเนาะลูกค้าเนาะ บ่มีบ่อนติเลย สภาพเดิมๆเลยเนาะ ทุกๆจุดแม่นเช็คละเอียดให้ลูกค้าเลยเนาะ ใหม่ๆเดิมๆ รับประกันบ่ตำบ่ปีนเนาะ เราจะมารีวิวอ้อมคำอ้อมๆคันก่อนเนาะ งามๆเลยลูกค้า ไผได้ไปบ่ผิดหวังคัน ใหม่ๆงามๆเลย เอกสารร้อย สามารถโอนได้ทุกแขวงเด้อลูกค้าเด้อ สามารถโอนได้ทุกแขวงเนาะ แผ่นโตนยังใหม่ๆเด้อแผ่นโตน บ่มีผิดหวังเจ้า รับประกันร้อยเนาะ บ่ตำบ่ปีนรถคันนี้ เอานายช่างมากวดเบิ่งได้เลย ใหม่ๆงามๆรถ อ่า เดี๋ยวเราจะพาไปอ้อมๆคันก่อนเนาะ สุดยอดเลย ไผได้ไปจะบ่ผิดหวังลูกค้าคัน ประหยัดน้ำมันสุดๆเลย เป็นจักรสามพันเด้อลูกค้าเด้อ เป็นจักรสามพันเด้อ จักรใหญ่สามพันเนาะ ใหม่ๆเลย ทุกจุด ซื้อไปแม่นบ่ผิดหวังแน่นอนเลย คันนี้ เอี่ยมเอี่ยมเลย รถแม่นรถสภาพเดิมๆรถ แม่นรถมือหนึ่งอยู่ในลาวเนาะ มาแต่ไทยเป็นเจ้าเดียวใส่ในลาวเลยรถคันนี้ อ่า เราจะมาให้เบิ่งทางในกันเนาะ จักดีแอร์เย็นเด้อลูกค้าเด้อ จะเป็นเบาะหุ้มหนังเจ้า เป็นเบาะหุ้มหนังให้เลย อนามัยง่าย ระบบเพดานเพดานครับประมาณนี้เนาะลูกค้า ยังเอี่ยมงาม เป็นเกียร์กระปุกเด้อลูกค้าเด้อ เป็นเกียร์กระปุกเด้อ เป็นเกียร์กระปุกเนาะ มีกล้องถอยเด้อลูกค้า เป็นเกียร์กระปุก มีจอใหญ่ให้ งามเลย สวยงาม โอ้ กล้องถอยน่าจะบ่ได้แล้วกล้องถอยเนาะ เฮาว่าผิด ลงคันละ <laughs> อ่า ประกันบ่ตำบ่ปีเนาะ เบิ่งได้เนาะ ขอบเม็ดออกเม็ดอาร์ตยังปกติเลยเด้อ เม็ดอาร์ตเด้อลูกค้าเด้อ อ่า เดี๋ยวผมเอาให้เบิ่ง อ่า แผ่นเม็ดออกเม็ดอาร์ตยังปกติเนาะ ทุกอย่าง แผ่นเดิมๆจากโรงงานเลยเนาะ ซื้อไปบ่ผิดหวังแน่นอนเนาะคันนี้ ยังสวยยังแหลมเด้อลูกค้าเด้อ เบิ่งได้เนาะ ประกันบ่ตำบ่ปีนเจ้า เบิ่งเลยเบ็ดออกเบ็ดอาร์ตยังเต็มคือเก่าเนาะ บ่มีผิดหวังเนาะลูกค้า ยังใหม่ๆงามๆ ตีนนี่เขาใส่ใหม่เนาะตีนเนาะ ตีนนี่ยังใหม่ๆตีนนี่ ยังเหลือมใหม่ๆเลย ยังใส่อีกสองสามปีก็บ่เหียนเนาะ ยังพอได้ใส่อยู่เด้อตีนมันเด้อลูกค้าเด้อ ยังไม่เอี่ยมเลย ระบบส่งล่างนี่แม่นแน่นหนาเนาะ ระบบส่งล่างมันร้อยเด้อลูกค้าเด้อ ตัวส่งล่างนี่หายห่วงเลย ยังขี่แน่นๆเลยตัวนี้ อ่า นี่ยางสกัวครบสุดเนาะ สกัวครบสุด อ่า ตีนยังใหม่ๆเด้อตีนเด้อแต่ละครั้งเนาะยังใหม่ๆลายยังบ่หลุนเนาะลายเนาะ เบิ่งระบบการใช้งานธรรมดาธรรมดาเนาะรถบ่ได้แก่นักบ่ได้แก่หยัง ยังคักๆรถ รถผู้หญิงขี่คนขี่ ไปการละละเนาะรถคันนี้เนาะ อ่างามๆอยู่เลย ลูกค้าสนใจสอบถามมาได้เนาะลูกค้าเนาะ เดี๋ยวเราจะพาให้เบิ่งด้านในให้เนาะ ด้านในพากระโปรงเด้อลูกค้าเด้อ ทางด้านในเฮา ทางด้านในประมาณนี้เนาะลูกค้าเนาะ จักยังใหม่ๆเด้อบ่หัวบ่ซึมจักรับประกันร้อยเลย บ่หัวบ่ซึมเลยลูกค้า จักนี่ยังเอี่ยมๆรถจักนี่ บ่หัวบ่ซึมทอตลอดบ่ได้ล่างเลยสิ จักนี่มีขี้ฝุ่นปกติมีขี้ตมปกติเนาะ ปีศูนย์เจ็ดเจ้าแผ่นเพจปกติจากโครงงานทุกอย่างเลย เม็ดออกเม็ดอัด ทุกๆจุดแม่นยังคือเก่ายังเดิมๆ กาโตโยต้ายังเดิมๆ ทุกจุดหายห่วงเลย รับประกันเลย คานหนาปกติ คานหนาปกติลูกค้า คานหนา เม็ดออกเม็ดอาร์ตยังคือเก่าเลย ดุมดอกดุมเลขยังคือเก่าเลยลูกค้า เดี๋ยวเราจะมาติดให้เบิ่ง แหลมๆเลย จะมาติดให้เบิ่งเนาะ ฮ่า ไมล์เดิมๆเด้อไมล์เด้อบ่มีการเปลี่ยนแปลงใดเดิมๆบ่ตกตาแล่นได้เท่าใดก็เท่านั้นเลยบ่มีการปรับบ่มีการเปลี่ยนแปลงหยังไมล์เดิมๆเลยไอ้ดอกเพดานยังใหม่ๆเอี่ยมเลยลูกค้าเบาะหลังหุบหน้าหุ้มหนังใหม่เสียงจักรนิ่มๆเลยลูกค้าเสียงจักรนิ่มๆเลยเสียงจักรหายห่วงเลยเสียงจักรซื้อเมื่อบ่ผิดหวังแน่นอนซื้อเมื่อขี่เลยบ่ถือใจมาขายคืนให้ได้จักรนี่นิ่มๆเลยจักรหายห่วงเลยสำจักรถเก๋งความเงียบอ่าน้ำมันแพงเขาขอมอดก่อนเนาะ <laughs> เพราะว่าน้ำมันก็บ่หลายปานใดเพราะว่ารถเฮาบ่ได้ขี่ไปใส่เฮาจอดเมียนอาลาคันนี้อ่าสภาพจักรประมาณนี้แหละลูกค้าสนใจก็เข้ามาสอบถามเฮาได้เนาะรถใหม่ๆเลยเอี่ยมๆเลยหายห่วงเลยลูกค้าหายากสภาพนี่ราคานี่ราคาสอบถามกันได้เลยลูกค้าเด้อสอบถามกันได้เด้อเดี๋ยวเราจะลงเบอร์โทรมันให้เนาะราคานี่สอบถามกันได้ใหม่ๆเอี่ยมๆเลยไปได้เมื่อบ่ผิดหวังแน่นอนคันงามๆรถสภาพนางฟ้าแท้เลยว่าคันนี้สีสันบ่มีหลุยแล้วสีสันเนาะปกติเป็นสีเดิมๆเลยเนาะก็มีบอลขีดบอลหวายมีแต่ไปขัดสีสวีวันเนาะเนาะรถก็จะเปื้อนหน่อยหนึ่งรถบ่ได้ล้างงามเลยลูกค้าเอ้ยถ้าได้เมื่อบ่ผิดหวังแน่นอนรถคันนี้ขึ้นทะเบียนให้เรียบร้อยโอนได้ทุกแขวงอ่ามีแต่สนใจเข้ามาสอบถามมาได้ลูกค้าเด้อสนใจเข้ามาสอบถามได้รถใหม่ๆงามๆไปนี่หายากอ่าขอบใจขอบใจ